การดูแลสุขภาพ Anti-Aging มันเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ มันไม่ใช่เฉพาะคนที่สูงวัยอย่างดิฉันนะคะ เราจะสามารถชะลอวัยของเราโดยผ่านอาหารการกินกันได้ยังไงนะคะ ในการรักษาสุขภาพของเราได้ดีนะคะ เราให้ความสำคัญกับการกินข้าวมากๆ เราก็เลยลงทุนกับการที่เราจะมีหม้อหุงข้าวที่มีประสิทธิภาพที่ดี วันนี้เราจะใช้หม้อหุงข้าวตัวนี้ที่เขาเรียกว่าหม้อหุงข้าวที่เป็นระบบ induction heating ของโซจิรูชิ ซึ่งมันมีลูกเล่นในการใช้อะเยอะมาก กลับมาถึงเรื่อง anti aging กันนะคะ เวลาเราเลือกทานข้าวอ่ะ เราจะใช้ข้าวกล้องนะคะ แล้วก็บวกด้วยจมูกของข้าวกล้องอ่ะ มันจะให้แมกนีเซียมให้สารอาหารเยอะกว่าตัวที่เป็นข้าวกล้องธรรมดาถึงสองเท่า สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการชะลอวัยของเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรง เราจะมีข้าวสองสูตร สูตรแรกคือเราจะใช้ข้าวกล้องธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวกล้องหอมมะลิเนี่ยสามในสี่ส่วน แล้วก็บวกด้วยจมูกข้าวกล้องอ่ะอีกหนึ่งส่วน อีกสูตรหนึ่งก็คือมันจะเป็นสูตรที่เขาคิดมาให้แล้วนะคะ เราสามารถเอาสูตรเนี้ยมาหุงได้เลย บางครั้งอ่ะเวลาเราหุงออกมาไม่แฉะบ้างก็อาจจะแข็งเกินไปบ้างนะคะ แต่ตัวหม้อเนี้ยมันเลือกฟังก์ชันให้ได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ เทน้ำระดับบราวน์นะคะ เราใช้สองถ้วยแล้วก็ใส่ขีดเป็นเลขสองนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้มันเท่าๆกัน ข้าวตัวนี้น้ำเลือกหุงที่เป็นฟังก์ชันของการทำข้าวขาวนะคะ การทำฟังก์ชันของข้าวขาวของเครื่องตัวนี้มันจะสามารถเลือกเป็นเลกูล่าก็คือแบบปกติ หรือจะเป็นแบบนุ่มคือแบบ soft นะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแบบ hard คือเราสามารถเลือกระดับความนุ่มให้ได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะคะ ข้าวสองแบบของเราข้าวออกมานะบอกเลยว่ามันจะเรียงเม็ด แล้วเวลากินเนี่ยมันนุ่มก็จริง แต่มันจะมีความรู้สึกกรุบกรอบเหนียวหนึบขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็สามารถเล่นสนุกกับการหุงข้าวได้เหมือนกันนะคะ ไปพร้อมๆกับการมีสุขภาพที่ดี การมีสุขภาพที่ดีเท่ากับความอร่อยนะคะแต่ถ้าให้ดีกว่านี้มีคาร์โบไฮเดรตมาแล้วก็ต้องมีเนื้อสัตว์ที่เป็นโปรตีนแล้วก็ผักที่เป็นไฟเบอร์ด้วยนะคะ แบบนี้ก็จะครบสมบูรณ์มื้ออาหารที่เราสามารถชะลอวัยได้เลยนะคะ แล้วใครที่สนใจหม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะ ติดต่อได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะคะ